ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่าเกษตราอาทิตย์สถิตสิงห์ปัญญายิ่งยศถาจะหาไหนทั้งรูปงามนามดีศิวิไล จะมีชัยแก่ศัตรูในหมู่พาน ทายว่าดีมีทรัพย์เป็นที่หนึ่งจะขึงขังโตใหญ่แผ่ไพศาล มีช้างม้าข้าไทยที่ใช้การทั้งวงวาน ญาติมิตรสนิทดีดาวอาทิตย์นะครับโคจรเข้าบ้านตนเองนะฮะในเดือนนี้ในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับไปหนึ่งเดือนนะครับเป็นช่วงห่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้ผลกระทบนะที่พระอาทิตย์ให้คุณรุนแรงคือดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเด่นในเชิงของความเป็นผู้นำความคิดสร้างสรรค์ความมั่นใจเกียรติศักดิ์ศรีและความเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นมันมี keyword เป็นกรนะฮะดังบทกรหนึ่งเขาเขาบอกไว้ว่าดาวอาทิตย์เป็นเกษตรเจ้าเรือนทอง เสริมส่งให้ผ่องสีมีสง่าเป็นดาวฤกษ์เลิศล้ำอำนาจมาเกียรติยศลือเรื่องเรืองรองนาน นั้นนะครับดาวอาทิตย์โดดเด่นเนี่ยมักจะให้คุณในเชิงคุณจะมีความสามารถในการเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจและความเชื่อมั่นในตนเองสูงขึ้นคุณจะมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและมีความกระตือรือร้นในการทำงานเพิ่มคุณจะมีความมั่นใจในความสามารถของตนเองและมีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จคุณจะให้คุณจะได้รับความสำคัญได้รับเกียรติได้รับชื่อเสียงได้รับเครดิตความน่าเชื่อถือคุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นชอบที่จะเป็นตัวของตัวเองและไม่ชอบให้ใครมาบงการ เพราะนั้น ในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับมีดาวหลายดวงย้ายด้วยนะครับนะก็ก่อนฟังคำทำนายแบบเจาะลึกพิมพ์ใต้วิดีโอนี้ พร้อมรับพลังงานของดวงอาทิตย์ คือสำหรับชาวมังกรในเดือนนี้นะฮะวันที่สามสิงหาเนี่ย ดาวพุธนะฮะก็จะย้ายเข้าเรือนที่หกเป็นเรือนอุปสรรคและเรือนที่เก้าเป็นเจ้าเรือนที่โชคเป็นเก้าเรือนที่เก้าเป็นเก้าเจ้าเรือนของโชคและวิสัยทัศน์ ย้ายเข้าสู่ภพที่เจ็ดนะฮะหมายถึงหุ้นส่วนคู่ครองความสัมพันธ์การเจรจาเพราะนั้นนะฮะคุณจะมีการเจรจาที่สำคัญในเรื่องของการร่วมมือความร่วมมือหรือสองคนขึ้นไปเป็นโอกาสดีในการเปิดตลาดใหม่ผ่าน partner หรือคุณอาจจะเจอคู่เจรจาที่ท้าทายจะต้องใช้กลยุทธ์และความนิ่งช่วงนี้นะครับเปลี่ยนคู่แข่งให้เป็นคู่ค้าเปลี่ยนคำพูดให้เป็นทรัพย์ ดาวพุธนะฮะเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นจุดที่เจ็ดของคุณในเดือนนี้นะครับในช่วงหนึ่งถึงสิบเจ็ดดาวอาทิตย์ยังเล็งดวงชะตาบางคนได้เดินทางไกลบางคนจะได้เครดิตได้ความน่าเชื่อถือได้ความไว้วางใจเป็นพิเศษนะครับเป็นคนบางคนจะมีนักการเมืองมีข้าราชการมีพ่อม่ายหรือแม่ม่ายต่างชาติต่างภาษาเข้ามาเกี่ยวพัน มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าในเดือนนี้บางคนจะได้วิชาการได้องค์ความรู้เหมาะเข้าคอร์สระยะสั้นระยะกลางระยะยาว มันเป็นช่วงเวลาที่ดาวพระราหูเนี่ยยังเป็นเกษตราธิบดี นะฮะมันเป็นช่วงที่ชาวมังกรเนี่ยนะฮะจะมีโอกาสดีๆทางการเงินอยู่ขาดเงินก็ต้องได้เงินนะครับนะเป็นช่วงดวงชะตาที่เงินเงินทองทองเป็นไปในทางที่ดีนะครับ แน่นอนนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับดาว พระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพที่แปดด้วยเป็นเกษตราธิบดีนะฮะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาคม เมื่อดาวอาทิตย์เป็นเกษตรในภพที่แปดเป็นภพบาดแผลเป็นภพการซ่อนเร้นเป็นภพการเปลี่ยนแปลงเป็นภพความเป็นความตาย มัน มันเหมือนกับพระอาทิตย์ยืนอยู่ในเรือนของตัวเองเป็นพลังแห่งการล้างพลังเก่าเพื่อเปิดทางพลังใหม่ ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงแห่งการ transformation นะครับลึกมาก คุณจะตัดสินใจบางอย่างที่ทำให้ชีวิตคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปบางคนจะมีการจัดการเกี่ยวกับมรดกนะฮะเกิดขึ้น มีเกณฑ์เปิดประตูใหม่ทางการเงินเช่นคุณอาจจะมี passive income มรดกหรือการ restructure ธุรกิจนะฮะเปลี่ยนระบบการทำงานหรือเซตระบบทีมระบบงานใหม่ คำแนะนำในช่วงนี้ถ้ากล้าละทิ้งสิ่งที่ไม่เหมาะกับอนาคตนะฮะแล้วเดินสู่พลังการเงินใหม่แน่นอนนะครับ ในวันที่ยี่สิบสองสิงหาดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎฉะนั้นหนึ่งถึงยี่สิบสองเนี่ยบางคนอาจจะ ได้บุกเบิกงานใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนคือเดือนนี้อาจจะได้บุกเบิกงานบางอย่างใหม่ๆที่ยังไม่ถนัดมากนักก็ได้ มันแปลว่าได้ทำงานร่วมกับศัตรูร่วมกับคนไม่ถูกขี้หน้านะฮะการงานมีศัตรูมีคู่ขัดแย้ง เกิดขึ้น มันแปลว่าตัวเราเนี่ยนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ย จะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับลูกหลานบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงหรือมีรายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงมีบริวารบางคนดื้อแข็งข้อถือดี เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะครับ จะมีการทะเลาะ กันนะฮะกับใครบางคนอันเนื่องมาจากงานด้วยก็ได้ ในช่วงเวลานี้นะครับดาวศุกร์เนี่ยนะครับเข้าเรือน วันที่ยี่สิบสองเนี่ย นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนที่ห้าด้วยวันที่ยี่สิบสองสิงหาไปจนถึงปลายเดือนเลย นั้นเป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์เนี่ยนะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนความรักความคิดสร้างสรรค์และงานเนี่ยฮะเข้าสู่จุดภพที่เจ็ดมันแปลว่าบุคคลได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีมเน้นผลสำเร็จเป็นทีมดีหรือหุ้นส่วนคนรักจะส่งเสริมหน้าที่การงานอย่างมากนะฮะมันอาจจะแปลว่าคนโสดอาจจะเจอคนที่เกี่ยวกับงานหรือกลาย คนที่เจอกันจากการทำงานแล้วกลายเป็นรักจริงจังคนที่มีคู่ลงทุนร่วมกันสร้างแบรนด์หรือแพลตฟอร์มที่เติบโตร่วมกันจะดีคนทำธุรกิจหุ้นส่วนจะมีอิทธิพลสูงในผลลัพธ์ระยะยาวเพราะนั้นนะครับคำแนะนำในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองไปให้เปิดใจให้ความรักและงานได้เติบโตพร้อมกันนี่คือพลังพาคุณทะยาน วันที่ยี่สิบสามดาวเสาร์จะกลับมาอยู่ราศีกุมนะครับดาวเสาร์มาอยู่ราศีกุมเป็นภพที่สองของคุณดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนของราศีมังกรเองนะครับเป็นภพที่หนึ่งและภพที่สองนะครับคือทางพระเวทเนี่ยพระเสาร์เนี่ยจะอยู่ทั้ง ราศีมังกรและราศีกุมนะครับย้ายเข้าสู่ภพการเงินที่ตัวเองเป็นเจ้าบ้านเป็นพลังบ่มเพาะฐานะจะมั่นคงระยะยาวนั้นคำทำนายเดือนนี้คือการสร้างโครงสร้างใหม่ทางการเงินแบบยั่งยืน คุณจะเริ่มคิดเรื่อง passive income หรือสินทรัพย์ถาวรอย่างจริงจังการพูดเขียนถ่ายทอดจะกลายเป็นเงินอย่างมั่งคั่งมั่นคงฉะนั้นให้คุณวางแผนการเงินระยะยาวบันทึกรายรับรายจ่ายและสร้างรายได้จากความรู้ในวันที่ยี่สิบห้าดาวพุธก็จะเข้าสู่ราศีสิงห์จริงๆเนี่ยเสาร์เนี่ยกลับมาเนี่ยมาร่วมกับดาวพระราหูด้วยเป็นคู่มิตรใหญ่ในเรือนการเงิน มันเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงฐานะทางการเงินครั้งใหญ่คุณเกิดขึ้นได้เลยตั้งแต่วันเนี้ย เนี่ยวันที่ยี่สิบสองสิงหา วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาเป็นต้นไปจนถึงประมาณ สิบเก้า กุมภาพันธ์ เสาราหูควงคู่ในเรือนการเงินนะเป็นคู่มิตรใหญ่ นะฮะดังบทกลอนเขาบอกว่า เสาต้องราหูเนี่ยนะท่านดูตรงอังคารคงเล็งศุกร์และสุริยาถูกพฤหัสบดีมีโชคลาภคันเพราะนั้นเป็นช่วงดวงเชิญนี้นะครับบางคนจะมีค้นพบแหล่งรายได้ใหม่หรือได้พบโอกาสทางการเงินใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะนั้นนะครับมีดาวพุธและอาทิตย์รวมพลังกันในจุดที่แปดด้วยหลังวันที่ยี่สิบห้าเป็นพลังแห่งการพลิกวิกฤตเป็นทรัพย์เด่นมากคำแนะนำอย่ากลัวความไม่แน่นอนใช้ปัญหาทำกำไรสร้างระบบเบื้องหลังให้แข็งแกร่งธาตุดินไฟบวกน้ำในเดือนนี้ธาตุเด่นนะครับพลังสร้างรากฐานจุดพลังในจิตเชื่อมต่อหัวใจกับผู้อื่นฉะนั้นควร confirm กับตัวเองบ่อยๆว่าฉันคือพลังที่มั่นคงแต่ไม่หยุดนิ่งฉันสร้างโครงสร้างใหม่ให้ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติและร่ำรวยด้วยหัวใจและปัญญาดีค่ะบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกปูและนมีเจ็ดโลกธาตุมาเนี่ยมีโชคเก้าแสนบาทเลยค่ะอัศจรรย์มากๆได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วยหนึ่งแสนบาทเฮงๆรวยๆค่ะและถ้าคุณฟังคำทำนายมาถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณกำลังรู้สึกบางอย่างอยู่ภายใน เพราะพลังงานบางอย่างมันไม่ต้องอธิบายด้วยเหตุผลแต่มันสะเทือนที่ใจโดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวและถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะครับผมอยากให้คุณรู้จักพระเครื่องรุ่นนี้นะครับสร้างในวันที่จักรวาลเรียงตัวเพื่อปลุกหัวใจมนุษย์หรือสั่นคลื่นที่ตรงกับชีวิตคุณพระจักรพรรดิรุ่นนี้นะฮะคือรุ่นปูละนมีเจ็ดโลกธาตุนะฮะเป็นพระที่ถูกสร้างในวันพระจันทร์เพ็ญตรงจุดปูละนมีนะครับราศีธนูในเวลาตีสามสามสิบเจ็ดของวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมซึ่งในคืนนี้นะครับในเวลาดังกล่าวจุดปูละนมีผมได้นำภาชนะอันศักดิ์สิทธิ์นะครับสะอาดบรรจุด้วยน้ำสะอาดแล้วไปแช่ไปอาบแสงพระจันทร์เพ็ญ นะเพื่อรับพลังงานของพระจันทร์เพ็ญและนำน้ำนะที่บรรจุภาชนะที่ผ่านแสงเพ็ญนะฮะนำพระรุ่นนี้มาแช่ลงไปและนำไปให้พระสายกรรมฐานนะปลุกเสกทีละองค์ทีละองค์ด้วยจิตที่นิ่งลึกสงบทำให้พลังงานที่สะสมมาหลายภพหลายชาติหรือสมาธิเนี่ยนะฮะไหลลงเข้าสู่เครื่องรางนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับในวันดังกล่าวเนี่ยวันที่ นำน้ำเนี่ยนะฮะไปอาบแสงเพ็ญเนี่ยนะฮะมันเป็นช่วงที่การเรียงตัวของพลังงานจักรวาลหายากที่สุดในรอบ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบ ปีเลยเพราะดาวพระอาทิตย์พฤหัสก็อยู่ในราศีเมถุนนะฮะเป็นคู่มิตรใหญ่เป็นดาวแห่งครูและลูกศิษย์ดาวศุกร์ก็เป็นเกษตรเสริมเสน่ห์การเงินความรักดาวจันทร์นะเต็มดวงในราศีธนูเสริมในเรื่องของความเจริญบุญเก่าเสริมในเรื่องของหลักทรัพย์หลักฐานทรัพย์สินราหูในราศีกุมดึงพลังแห่งโชคชะตากลับมานะและในคืนนั้นเนี่ยนะครับการนำพระนะครับไปแช่ในน้ำพระจันทร์เพ็ญที่ผ่านนะฮะแสงพระจันทร์เพ็ญเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะฮะ มันก็มีเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะนะครับอย่างนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเช่นดรลิกสตาร์ทแมนเนี่ยนะฮะผู้เขียนผู้ศึกษาเกี่ยวข้องกับโมเลกุลแห่งจิตวิญญาณแล้วก็ดรโจดิสเพนซ่าเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและการปลุกต่อมไพเนียลเขาพบว่าเวลาที่มนุษย์ได้รับแสงพระจันทร์เพ็ญคลื่นไฟฟ้าในสมองเนี่ยจะเข้าสู่ระดับ เขาเรียกว่า theta wave นะซึ่งเป็นคลื่นเดียวกับเวลาทำสมาธิละอัตตาและเชื่อมจักรวาล และนี่คือสาเหตุที่การแช่พระในน้ำพระจันทร์เพ็ญไม่ใช่แค่พิธีกรรมโบราณ แต่คือการฝังคลื่นจักรวาลลงในวัตถุมงคลจริงๆ และผลลัพธ์ก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ มีผู้บูชาพระรุ่นนี้ไปไม่กี่วันนะฮะอธิษฐานขอพรให้ปลดหนี้ขอทางรอดขอปาฏิหาริย์แล้วเขาเนี่ยได้รับโชคแบบไม่คาดฝันรวมแล้วหนึ่งล้านบาทนะครับนะอันเนี้ยแต่ที่เหนือกว่าเงินนั้นคือเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนชีวิตมัน reset ใหม่จากข้างในก่อนที่โชคจะมา ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วใจมันสะเทือนเบาๆ นั่นไม่ใช่แค่ความสนใจ แต่มันคือพลังงานของคุณที่เริ่มสั่นคลื่นตรงกับพระองค์นี้ เพราะพระบางรุ่นไม่ได้สร้างไว้เพื่อทุกคนได้ครอบครองนะฮะแต่สร้างไว้เพื่อคนที่จักรวาลเลือกแล้ว ถ้าหัวใจคุณพร้อมพิมพ์คำว่าจักรพรรดิไปหาแอดมิน ทักไปทางข้อความหน้าช่อง TikTok หรือลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์นะครับบอกว่าสนใจพระจักรพรรดิเปิดโลกนะฮะมีจำนวนจำกัดและไม่สร้างซ้ำอีกตลอดชีวิตสำหรับรุ่นนี้นะครับพระจักรพรรดิเปิดโลกเนี่ยไม่ใช่พระที่คุณเลือกด้วยตานะแต่คือพระที่ฟ้ากำลังปลุกหัวใจคุณให้ตื่น ผมจะเอาประสบการณ์ให้ดูนะ อันนี้เป็นประสบการณ์จริงนะที่เขาไลน์มาบอก เนี่ยสวัสดีค่ะบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปุรณมีเจ็ดโลกธาตุมามีโชคเก้าแสนบาทเลยค่ะอัศจรรย์มากๆได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะ หนึ่งแสนบาทเฮงๆรวยๆพกติดตัวตลอดความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพอดีเปิดฟังบทสวดที่ได้มาตลอดรู้สึกดีมากเนี่ย เก้าแสนบาทเขาส่งมา คนนี้เขาได้รับพระถูกหวยลาวบนล่างเลยค่ะเนี่ยเขาส่งมาให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับส่วนหนึ่งนะครับก็ สำหรับผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าที่จะไปเปิดชีวิตใหม่ทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพนะฮะสิ่งต่างๆอยู่ที่ใจเราด้วยนะในการบูชานะครับอันนั้นก็ห้ามพลาดหมดแล้วหมดเลยนะครับหากคุณต้องการเครื่องรางที่ไม่ใช่สวยงามหรือขลังอย่างเดียวหากต้องการคลื่นแม่เหล็กแห่งการเปลี่ยนแปลงผมแนะนำรุ่นนี้นะฮะสวยๆพร้อมห้อยคอ นะครับ